สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Star นะคะ แล้วก็เขาเป็นเจ็ดดาบนะคะ ไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัวทั้งคู่เลยนะ ก็ช่วงนี้พลังงานความรักจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ตัวเขาแล้วก็คุณเนี่ยน่าจะมีการปรับความเข้าใจกัน หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยลดทิฐินะคะ ลดความขัดแย้งหรือว่าอุปสรรคเนี่ยนะคะในชีวิตรักเนี่ยน้อยลงนะ เป็นช่วงเยียวยาจิตใจนะคะ แล้วก็ช่วงฟื้นฟูนะคะ ความสัมพันธ์นะคะรวมถึงเรื่องของการที่ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคกันมาเนาะ ช่วงนี้อาจจะต้องไปโฟกัสอยู่ที่การทำงานด้วยค่ะ มีไพ่ Finance and Career ขึ้นมาเนาะ แม้วันนี้จะเป็นวันสิ้นปีเนี่ยอาจจะมีเรื่องงานที่ต้องคิดนะคะในวันนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการค้าขายก็ได้ คุณอาจจะทำธุรกิจนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ไพ่ Improving Health นะคะ อย่างไรก็ตามก็อย่าเครียดมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ทั้งคุณและเขานะคะ